นะครับอาจารย์ยูทูบ
ฉันก็พอจะมี
หน้าเปี้ยมาเลย คนมาก็บอก
ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย
เขาก็ว่าดารารับเชิญมาหลายคนแท้ ดารารับเชิญ
ไปแล้วไปแล้ว
จินตลาก็มาฝนก็มา
เข้า เว
มา
ที
มาเราไปแล้ว
มาติดแต่เธอไปยืมเจอผู้ใจ ใจมา ผู้บอกอาศัยตกลงหัวใจว่าไป ส่งแฟน ก็ขาดสะบันหน้าที่การงานก็ยังยิ้มน้อย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจลูกน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน
ขึ้นทางไหน
ออกหน้าเวทีปัญหาโชคดีพออยากได้
ขึ้นนี้ดีกว่า
แฟน เมื่อใดเมื่อใจกูตั้งแก่
ทางนั้นมันปีนรถขึ้น
ต้องก่อนก็แค่ก็ต้องขอ
ไม่เราไม่ขึ้นข้างบน ไม่มีไม่ฟังครับคุยกับพ่อ
มันลื่น เวทีมันเปียกมันลื่น safe ดีกว่า safe ดีกว่าเวทีเปียก
ไม่คือน้ำลายหยดปุ๊บเรียบร้อยจะไล่จากออกไปหาเด็ก แต่ก็ลองที่จะนี่ก็เรียบร้อยปั๊บ ก็ ข้างหลังมาหาเลยแล้วก็ไหลมานี่
ต้องไปหลอกไปไอ้ต้องไปหลอกไปไอ้ต้อง มา
ขึ้นเลยลูกไป ดึงน้องหน่อยดึงน้องหน่อย
หายไปใจพี่
นั่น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 
ไปที่เดิมจะได้เรา เมื่อเดียวกันนั้นใจน้องคง กอดสองเฮาและในผู้ที่ลม กอดสองเฮาและในผู้ที่ลมมาลงมือตาตอง คนชมเต่าน้อย สาวต้องมาหลงให้ไอ้ต้องมาหลงให้ไอ้ต้องมาหลงให้ไอ้ต้อง มา ก็ไม่เสื่อมคลายมาลายไม่พอถอย ใจมันยังพิมพ์ที่หน่วยจนลอยใจจนลอยไปลอยลอยลอย
ไปแล้วบอก
จากตะโกน
ไปแล้ว
น้องมาลง จากตะโกนน้องมาลงใจโนได้ทอง ที่เพิ่งตายลอย หัวใจเราจะเขา มา ปฏิหารพระเดชนะ
เบื้องหลังลำบากมากเลยครับตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุด น้ำเจิงนองไปหมดเลย แต่เราก็ต้องเล่นต่อ
สาว แต่ทุกวันมาส่งวัน ไอ้ สาวต้องมาหลงให้ไอ้ One, two, one, two, one, two.
ลำไยสาวไข่สวง เรา เฮ้ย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  ฮะ ขึ้นแล้ว ซื้อแผ่น
พัดอยู่โน่นลูกพัดอยู่ทางนู้น เพลงนี้เหรอ
ให้ลูกเพลงกันเพลงสุดท้ายเพลงอะไรลืมแล้ว รอมาลุ้นข้างๆเวที
ไม่มีเงินได้จะลัง ถอยสาธุเด้อพญาลูกมาลองไว้นะไปไว้ใจโต
ปาด ขนาดฝนตกก็ยังบ่ท่วมอยู่
บ้านหลังนี้มันมั่นคงถาวร
นี่ยังก็
มันมั่นคงถาวร แต่ว่าจะต่อยปลั๊กไฟ แถวดำที่ซี่
ขนาดฝนตกยังบ่ท่วมอยู่ยังเบื่อแม่ แน่นอนอีหลีว่ะ ฝนตกเจ้าไปอยู่ไส
เครื่องรถ หอบยังแรงกับท่าน
สุดยอดครับกับพลังมหาชน
หอบของแรงน้ำกับท่าน
นะครับยังมวลซืนพี่น้อง FC สาวลำเพลินแท้
อันนี้หอไปยังมันนี่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
มองลูกบ่นี่
สาวหน่อยเด้อที่บ่ถิ่มกัน ยังจำกันได้อยู่บ่ค่ะ
มากันเลย
ข้างหลังเป็นจังไดอยู่นี่มีแห้งบ่เอาอีกขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
นะลองยางมาบอกลูก
เป็นเกียรติอย่างมากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ทีมงานระดับโลกนะคะเพื่อให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีของเพื่อนนะคะปรบมือดังๆในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อาจารย์นักดนตรีรูปหล่อสุขุมสุขค่ะ
เขาว่าไปยังเกาะ ไปเอามาไล่ อ๋อ เต้นปอมแปมกัน
ไม่อยากมาเจีย
กันเลยว่าเตรียมบุญละ
เสียเลยอาจารย์
คนมันหลาย
เอ้าพูดตัวน้อยๆคือคุณนะ
ไปเบิ่งอีเปิดน้ำกัน ผู้ใดเกาะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไปเป้าแซกไอ้เรื่อยแต่สมัยนั้นเฮ็ดวงคุณเอง
เอาป้าจะพ่อว่าไก่ห่างไม่อยู่
ผู้นี้พี่
นี่ล่ะค่ะนี่เมื่อนี่
ใจดีบอก
นี่นี่จะคนนี่นี่
แม่
โอ้ย thank you ลบมาอยู่กับอุ๋งอิ๋งนี่เองเนาะ
เลย
ทางค่าตัวผู้ชายแบบยิงเลยเนาะเต้นหน่อยล่ะ ยิงเต้นเอาเต้นเอา
ที่มามันเขียน
เต้นดีเนาะ ใจมันเต้นพอดี
โอ้ยปัจจุบันคุณไทยตรงหน้า
ที่บอกคนดังบอกเพิ่น
ใจมันเต้นมาเลยเต้นพี่แอน
ค่ะอีหล่า คือคนหลายจะแบ่งเลยจะเกินนิดเดียว แบ่งไว้ได้แล้วจ้า อัน เฮ้ยของเลยก็มีแนวแบบโกง
รับแต่งตัวแต่งตัวนะคะรับแต่งตัวนะคะ
เดี๋ยว
ครับผม
อาจารย์คนเบิงคือเป็นอ้าปากสลอไปเลย
เพื่อนสอนเพื่อนสอน เพื่อนได้เห็นอุ๋งอิงกับพี่จินเนาะนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้กับสิมีผลงาน featuring กันระหว่างจินตหรา พูนลาภกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เออสิว่าคืออยู่โอเคแฟนเพลงคือตอนรับมีแท้
อันอาศัยบุญบารมีของบอสโจ กับอีหลาน้อยนี่ล่ะอุ้มสู้กันเด้ออย่าถิ่มอย่าปาเลยเด้อ
ขอเดินเรียนเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว วันนี้ได้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับโอ้แล้วที่ไหน
ก็ได้ให้ก็บางเรื่อง
เอาพระเอกอยู่นี่ตัวนี้โอ้
พระเอก
พ่อเอก
ของเพิ่นไปหลายหลายก็ของเฮาที่แท้จริง
น้ำท่วมบ่นะคุณ
ฮะ
น้ำท่วมบ่นะคุณ
รวมแล้วเนาะ มองเว้นน่ะนอนอยู่นี่แหล้วว่าสิยึดแม่มองนี่ซะบ่ว่าเขาบอกว่าพ่อเอกอยู่แต่เก่าว่าซั่น
สัมปทานแล้ว
สัมปทานพระเอกสัมปทานมันนะว่า
อาจารย์ช่วยเยี่ยมได้หลาย
โอเค ตอน
มันหอนเนาะ
นะ
มันหอนเอาไป
มันเอาอุบาทอุบายเนาะ
เขาจะได้สอบกันนะฮะ พูดให้ไม่ได้ในวันคืนนะครับ ระหว่างตอนไม่จริงนะครับ
หลังเวทีครับบรรยากาศ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับ